คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ความรู้สึกของซากเก่า ในวันที่คุณ move on สวยๆ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เนาะ หัวข้อแอบ hardcore เป็นเขาก็ได้ <laughs> เออ move on ก็สูญเสียนะสิ ใช่ loss สูญเสีย เสียศูนย์ ในวันนี้ที่ไม่มีเธอ ฉันรู้สึกเหมือนอะไรขาดหายไป สิ่งสำคัญมันขาดหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกแบบ ในที่สุดเขาก็ทำมันพัง เขาว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าแล้วใช่ไหม คือก่อนหน้านี้ถ้าคุณยังไม่ได้แบบ move on ยังวนๆเวียนๆเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังอยู่ตรงนั้น ยัง stand by อยู่ตรงนั้น แต่วันนี้เฮ้ย คุณตัดสินใจแบบ move on สวยๆ ฉันไม่เอาละ เขารู้สึกสูญเสียอ่ะ อืมความรู้สึกของซากเก่าในวันที่คุณ move on สวยๆ วันนี้ไม่เหมือนวันก่อนที่เขาเคยมีคุณนะคะ วันนี้มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้ว เออ วันข้างหน้าเราจะยังไงต่อ เราจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกไหม หรือต่างฝ่ายต่างต้องแยกย้ายกันไปแล้ว อืม เนี่ย ขอนิดนึงได้ไหม ขอพูด แม่หมอพูดบ่อย <laughs> บ่นนั่นแหละ คือ คือขอบคุณนะ ทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอนะ แต่บางทีแบบมันจะมีคอมเมนต์แบบเนี้ย คือก็ แต่ แต่อ่านแล้ว โอ๊ย ไม่ต้องมาถาม ไม่รู้ เช่น ใครนะ เอ๊ะ ใครคะแม่หมอ แล้วเราจะรู้ไหมเวลาทำแรนดอม แม่หมอไม่ได้มา personal reading อ่านให้คุณ แล้วก็จะมีแบบ แล้วทำไมเขาไม่อย่างนั้นล่ะคะ ทำไมเขาไม่อย่างนี้คะ จะให้แม่หมอตอบทุกคำถามเลยเหรอคะ แม่หมอไม่ได้ดูดวงให้คุณส่วนตัวเนาะ ถ้าอยากจะให้ตอบกันขนาดเนี้ย ทักเข้ามาดูส่วนตัวสิคะ จะตอบให้ คือ คือมันเป็นพลังงานด้วย คือก็โอเคแหละ มันอาจจะแสดงว่าคุณสนใจดูคอนเทนต์แม่หมอ แต่แบบ เฮ้ย ไม่ต้องถาม <laughs> คือไม่ต้องถาม คือแบบ คือ คือดูเฉยๆก็ได้ อะไรเงี้ย ไม่ต้อง อะไรเงี้ย คือไม่ต้องถามอะไรแบบ แบบเนี้ยค่ะ บางทีมันแบบ มันเกินคำตอบที่ดิฉันจะไปตอบให้คุณได้ เพราะดิฉันไม่ได้ดูดวงของคุณอยู่ นึกออกไหม <laughs> คือทำคอนเทนต์ออกมา ถ้ารู้สึกพลังงานตรง ก็รับไปนะคะ อืม ก็เป็นอย่างนี้แหละ ใครจะถูกใจไม่ถูกใจก็นะคะ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ บ่นบ้างอะไรบ้างก็คือเนี่ยแหละ แต่บอกแล้วหลายครั้งแล้วด้วย เวลาทำตั้งใจทำนะคะ แต่แบบไม่ต้องมาแบบอะไรยิบย่อยมากมายได้ปะขอเหอะ มา ความรู้สึกของซากเก่าในวันที่คุณ move on นะคะ สวยๆอ่ะเป็นอย่างไร โอ้ เขาคงคิดถึงวงแขนนะคะ อ้อมแขนของคุณ ในวันที่คุณเคยโอบกอดเขาไว้เนาะ แต่ว่าตอนนี้คุณอาจจะบางคนเนาะก็ move on สวยๆจริงๆค่ะ ไปเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ อ้อมกอดใหม่ๆแล้วอ่ะ จะเป็นที่ว่า คุณเขาคงไม่มีโอกาสที่คุณจะอ้าแขนเขาหรอก อ้าแขนรับเขาอีกแล้วใช่ปะ ยิ่งคุณเป็นอิสระไปจากเขาเท่าไหร่อ่ะ เขายิ่งรู้สึกว่าคุณดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คุณมีความเข้มแข็งบางทีเขา เขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณเข้มแข็ง หรือกล้าจะขับเคลื่อนชีวิตตัวเองได้มากขนาดนี้มาก่อน แล้วบางทีอ่ะ สิ่งที่รู้สึกว่าสูญเสียไปเป็นอิสระจากมือไปน่ะ จะกลับมาไหม หรือตกลงไปแล้วจริงๆอะค่ะ ก็คงแบบว่า คงสูญเสียสิ่งที่เราสำคัญแหละเนาะ วันที่คุณตัดสินใจที่เป็นอิสระจากเขา คือก่อนหน้านี้นะคะ บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ อยากจะมีความสัมพันธ์อะไรมากมาย บางคนก็แบบติดกับการที่รักชีวิตอิสระ แต่แบบก็เลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันสะดุดสำหรับบางคน ไม่ชัดเจนบ้างอะไรบ้าง หรือเขาสนใจแต่ตัวเองไม่สนใจคุณอย่างเงี้ยนะคะ จนนี้โอเค คุณแบบปล่อยเลย แล้วแต่จะไปทำอะไรก็ไปเลย ไปทำอะไรตามใจอิสระไปโหลดไปโหลด ฉันก็จะเป็น ฉันก็จะใช้ชีวิตของฉันเหมือนกัน ทำให้เขารู้สึกว่า ตกลงคุณจะไปแล้วจริงๆใช่ป่ะ บางคนก็ไปแล้วด้วย ในเนี้ย หรือเปล่าไม่รู้ คือ เขารู้สึกว่า คุณอาจจะเคย สะเทือนหรือทุกข์ในความสัมพันธ์เนาะ แต่พอคุณกล้าที่จะ move on และปล่อย ปล่อยมือความความปล่อยมือจากความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เขามองว่าคุณดูแบบ ดูมีความสุข ดูมีชีวิตที่เป็นอิสระ จนบางทีอ่ะ มันเหมือนอะไรบางอย่างที่มันค้างในใจเขา บางทีรู้สึกว่า บางคนจากไปโดยไม่ได้เคลียร์ด้วย ยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้ปลดล็อก ยังไม่ได้แบบแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ข้างในที่ยังเก็บไว้ จนบางทีแบบ สายไปแล้ว คุณ คุณ move on ไปแล้วอะ บางครั้งเขารู้สึกว่า นี่เราจะจากกันโดยที่เรายังไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันเลยหรอ ฉันยังมีอะไรค้างใจอยู่เลยอะ ยังไม่ได้แสดงออกให้เธอรับรู้เลย ยังไม่ได้บอกเลยสำหรับบางคนนะคะ เขาคงคิดถึงนะคะ วันที่คุณกับเขาอะเคยมีความสุขร่วมกันเนาะนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ความสุขตอนนั้นที่เคยมีอะมันอาจจะแบบ มันเหมือนกับ มันมันอยู่เคียงข้างตลอดจนบางทีอะจนเป็นความเคยชินและไม่เห็นว่า เฮ้ย ตอนที่มีกันอยู่อะมันมันคืออะไรที่วิเศษมากเลย แล้วพอวันที่แบบไปจริงๆอะเริ่มรู้ว่าความสุขที่เคยได้รับในการที่เรามีกันและกันเนี่ย มันมีค่ามากๆเลยนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าคุณคุณจะ move on อุ้ยไม่อย่าร่วง แล้วคุณอุ้ยอย่าร่วงสิ <laughs> แล้วคุณมีความสุขเขาก็ยินดีด้วยนะ ดูไหม มันทำให้เขาอะนะคะ เห็นอะไรได้ชัดขึ้นในตัวคุณ คือเขาเห็นคุณในมุมมองใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่เคยคิดมาก่อนด้วยนะคะ ว่าคุณจะมีมุมนี้ให้เขาเห็น เช่น ถ้าคุณเคยเป็นคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์ พยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้ จนเขาคิดว่าคุณไม่คงไม่ไปไหนหรอก แต่ในที่สุดคุณก็เลือกที่จะ move on แล้วไป มันทำให้เขาแบบมันโดนเบิกเนตรนะเก็ตแล้วเข้าใจแล้วซึ้งแล้วกระจ่างแล้ว แต่กระจ่างในวันที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ต่อหน้าเขาแล้วให้เขาได้เห็นแล้วนะคะ และอาจจะมีการที่เขาได้หาช่องทางในการเฝ้ามองคุณก็ได้นะ อืมว่าตอนเนี้ยที่คุณ move on เนี่ยไปไกลจากเขาแล้วเนี่ย คุณเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะตอนนั้นนะคะเขาอาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการรักษาความสัมพันธ์ แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาได้คิดแล้วใคร่ครวญแล้วว่า จริงๆแล้วอ่ะ การที่ได้มีใครสักคนนะคะ มันทำให้รู้สึกถึงความมั่นคงอบอุ่นทางใจนะ มันทำให้เขาอาจจะแบบคิดได้มากขึ้นหรือเติบโตมากขึ้นนะคะ กับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ มันอาจจะมีการคิดถึงในช่วงเวลาที่เคยรักกันนะนะคะ หรือรู้ว่ารักเมื่อสายสำหรับใครบางคนนะคะ เอออยากจะบอกอะไรอืมยังไงสมกับเป็นหัวข้อซากเก่า I still remember the good times we share ก็บอกว่ายังจำจดจำทุกช่วงความทรงจำดีๆที่เราสองคนเคยได้แบ่งปันกันได้นะคะ นี่จะแท็กทีมมาไม่ได้คนละสำรับ Nostalgia การหวนคิดถึงอดีต I still think of our memories often นี่จะแท็กทีมกันมาไม่ได้นะ เออ I'm thinking about how I should apologize to you. คิดเหมือนกัน อยากจะขอโทษคุณ จะขอโทษอย่างไรดี บางคนอาจจะไม่มีโอกาสขอโทษแล้วก็ได้ เพราะคุณคงไม่ได้สนใจว่าจะขอโทษไม่ขอโทษ เพราะว่าฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปแล้ว บางคนถ้ายังมีโอกาส เราจะเจอกันอีกได้ไหม อยากเจอ อย่างน้อยที่สุดขอให้ได้เจอในฐานะไหนก็ได้ จะเจอปะ?